เพจใน Facebook เด้อจ้ะเด้อที่เราบ่ได้ใส่แล้วเราเข้ามาโปรไฟล์นี่เด้อจ้ะเด้อ Facebook แอปพลิเคชัน Facebook ของเรานี่จ้ะมันจะขึ้นเข้ามามันจะขึ้นหน้านี้ ถ้าผู้ใดสิลบเพจ ถ้าผู้ใดมีเพจมันจะมีขึ้นอีกตรงนี้ ถ้าบ่มีมันจะมีแค่ขีดสามขีดเนาะจ้ะเนาะ นี่เราจิ้มเข้าไปตรงนี้จ้ะพี่น้อง จิ้มตรงนี้ปุ๊บ พี่น้องเห็นหน้านี้ป่จ้ะ นี่คำว่าเพจนี่จ้ะ กดเข้าไปเลย มันก็สิขึ้นมาหน้าเพจของเราพี่น้อง ถ้าผู้ใดสิลบเพจใดก็จิ้มเข้าไปตรงนี้ ตรงเพจที่เราต้องการสิลบ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ทันที มันเสียสลับกลับไปหน้าเพจพี่น้อง กดคำว่าสลับ ปึ๊บสลับมา มันสิมาอยู่หน้าเพจของเราพี่น้อง หน้าเพจของเรา นี่เด้อจะเด้อมันสิเข้ามาอยู่หน้าเพจของเรา สังเกตขวามือตรงมุมบนตรงนี้จ้ะขีดขีดสามขีดตรงหน้าเพจของเรา จิ้มเข้าไปเลย จิ้มเข้าปุ๊บมันสิมาหน้านี้เด้อจ้า เลื่อน เลื่อนไปตรงคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กลายมาเป็นหน้านี้แล้วก็กดเข้าไปตั้งค่าอีกทีนึงจ้า โอ้โทรศัพท์กระพริบนี่จ้ามันจะขึ้นตั้งค่าเพจ เพจของเราที่สิลบนี่จิ้มเข้าไปเลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดสิลบเพจเดี๋ยวจิ้มเข้าไปตรงนี้ ข้อมูลส่วนตัวของเรานี่พี่น้องแบบนี้เราก็เลื่อนขึ้นมา เลื่อนขึ้นมา เลื่อนไปเรื่อยๆ จนเจอคำว่า การเข้าถึงและการควบคุมจัดการข้อมูล ปรับเปลี่ยนผู้สืบทอดบัญชี ลบเพจนี่จ้ะพี่น้อง กดเข้าไปเลยปุ๊บ รอมันโหลดแป๊บนึง นี่จ้ะมาแล้ว การปิดใช้งานและการลบ มันจะมีปิดใช้งานแบบ มันจะมีใช้งานแบบลบ แล้วก็ปิดใช้งานแบบถาวร แล้วก็ชั่วคราวด้วยพี่น้องเด้อจิ้มเข้าไปเลย มือก็บ่อยากนิ่งไปเลยปิดใช้งานเพจหรือว่าลบเพจ ถ้าผู้ใดปิดใช้งานก็ปิดตรงนี้แล้วจะเด้อ ถ้าเราสิกลับมาเปิดไม่เราก็เข้าไปตั้งค่าไม่ได้ แต่ผู้ใดสิลบก็คือ กดคำว่าลบ แล้วก็กดดำเนินการต่อ นี่จ้ะ ก่อนที่เราจะลบเขาก็สิมีให้เราอ่านความทำความเข้าใจกับมันตามนี้จะอ่านเบิ้งแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยจ้ะ ดำเนินการต่อลบเพจอย่างถาวรนี่เราจะเนาะ เลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมาเราก็อ่านเบิ้งเนื้อหาของมันก็กดดำเนินการต่อเลยจ้ะถ้าผู้ใดสิลบก็กดดำเนินการต่อนี่มาค้างไว้แค่นั้นนี้เพราะมันสิลบเพจของนี่มันจะเนาะแต่ว่าการที่เราลบเพจไปนี่เราสามารถกู้คืนกลับมาใช้ได้ภายในสามสิบวันจ้ะการที่เราลบไปมันก็สิค้างอยู่ใน อ่าขยะของมันอยู่ ถ้าเราอยากกลับมาใช้ได้เราก็เข้าไปตั้งค่าใหม่ไปดึงกลับมาได้ แต่ว่าภายใน สามสิบ วันเท่านั้นนะจ๊ะ ถ้าหลังจากนั้นมันก็สิลบอย่างถาวรเลย ถ้าผู้ใดอยากลบหรือว่าบ่ใช้งานเพจแล้วก็ทำตามที่บอกเลยเด้อจ้ะเด้อ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจก็ทักมาถามได้จ้า กดดำเนินงานต่อเลยนี่พี่น้องลบไปเลยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายฝากไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะมีอย่างก็มาแนะนำกัน มือใหม่นำกันจ้า สวัสดีจ้า